สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้จะผัดผักนะคะ ผัดผักรวมค่ะ ดิฉันมีผักในตู้เย็นนะคะ ก็เก็บมานะคะ ล้างตู้เย็นเลยค่ะ ดิฉันก็จะมีดอกกระหล่ำนะคะ มีซูกินี่ค่ะ ซูกินี่มีกระหล่ำปลีนะคะ มีถั่วแขกค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเอาผักทั้งหมดนี้ไปลวกน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้ตั้งน้ำไว้นะคะ ก็จะใส่พริกเม็กซิกันตัวนี้จะเผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่ แครอทให้สีสันสวยงามนะคะ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ผ่าหลังให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะ วันนี้ก็เพิ่มความสดชื่นนะคะ กุหลาบหลังบ้านดิฉันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดิฉันก็ ตัดใส่แก้วไว้นะคะ ภูมิใจค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ เครื่องปรุงก็มีกระเทียมนะคะ ดิฉันจะใช้กระเทียมสับนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆเลยค่ะ ซอยซอสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายอย่างละ ครึ่งช้อนชาค่ะ ดิฉันจะใส่เล่าจีนด้วยนะคะ เล่าจีนนี้ทำให้ผัดผักเราอร่อยนะคะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากการลวกผักเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ผักเราเป็นเงาสวยงามนะคะ ก็จะลวกผักเลยนะคะ ยกเว้นแครอทกับพริกนะคะ ใส่เลยค่ะ ก็จะลวกไม่นานนะคะ ลวกสัก 2 นาทีนะคะ พอให้ผักเขา มีความนุ่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาไปผัดจะได้ผัดง่ายๆนะคะ ผัดผักสารพัดในตู้เย็นนะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ มีอะไรก็เก็บมาทำนะคะ ถ้าเราไม่ทำผักก็จะเน่านะคะ เพราะฉะนั้นก็เก็บเอามาทำนะคะ เอามาดัดแปลงนะคะ เอามาผัดผักนะคะ ทำเหมือนผัดผักน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำมันนะคะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียมนี่ใส่จุกๆเลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ผัดไฟแรงๆค่ะ ผัดผักนี่ต้องผัดไฟแรงนะคะ พอกระเทียมออกเหลืองหน่อยๆนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ หมูสับนะคะ ผัดค่ะ กุ้งค่ะ ดูกระเทียมสิคะเพื่อนๆ ผัดให้สุกประมาณ 50% นะคะ ใส่ผักได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงเลยนะคะ ดิฉันจะใส่เลยนะคะ ผักที่เราลวกไว้นะคะ ใส่เลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสกับน้ำตาลนะคะ ใส่อย่างละครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนเล่าจีนเราจะใส่หลังสุดเลยนะคะ อันนี้คือพริกกับแครอทนะคะ พริกตัวนี้จะทำให้เผ็ดนะคะ อร่อยค่ะ ผัดเลยค่ะคลุกเคล้าค่ะ ว้าว เพื่อนๆดูสิคะน่ารับประทานมากเลยค่ะ เราลวกแล้วเราไม่ต้องผัดนานนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ วันนี้ผัดผักง่ายๆค่ะ ใส่หมูสับกับกุ้งนะคะ ผักรวมค่ะ วันนี้เมนูล้างตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ ผัดไฟแรงค่ะ ดิฉันจะใส่เล่าจีนนะคะ ทำให้ผัดผักเราอร่อยขึ้นนะคะ สุดท้ายเลยค่ะพริกไทยค่ะ อันนี้ก็สำคัญนะคะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ รสชาติดีดีค่ะเพื่อนๆ ผัดผักนี่เวลาเราไปสั่งตามร้านอาหารก็แพงอยู่นะคะ ก็ไม่อร่อยเหมือนเราทำเองนะคะ เราทำเองจะอร่อยกว่าเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ใส่เล่าจีนนี่จะทำให้ผัดผักอร่อยนะคะเพื่อนๆ ผัดผักรวมมิตรนะคะ ใส่กุ้งกับหมูสับนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ไปทานข้าวกันนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เต็มๆคำเลยค่ะ ผัดผักรวมนะคะ ผักกรอบมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ซูกินี่นี่กรอบ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักกรอบมากเลยนะคะ ถ้าเราเอาผักไปลวกก่อนนะคะ จะผัดง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปลวกก่อนเวลาเราปรุงรสน้ำผักออกนะคะ จะทำให้รสชาติเจือจางลงนะคะ ถ้าเราลวกผักก่อนนี่รสชาติจะ perfect เลยค่ะ อร่อยค่ะ ผักจะกรอบนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ มีอะไรเหลือในตู้เย็นก็เก็บมาทำนะคะ